บายสีแตก
เจ๊ถึงจ้างก็ถึงใต้ทีนี่
แหม
เอาให้กันนะ
มีหยังแตกล่ะ
บายสีแตกวะ
มี
อ๋อ ไม่ว่างๆกันเลย
มันหนักเด้เบียร์จังหน่อยมันรู้จักนึง
โอ้นี่อันโอ้
ผมถิ่มลงมาเลย บายสีแตก
อืมใบสี
เอาเขียงอยู่หันโม่โม่เขียงอยู่หันวะ เออละต้อง ว่าไง ใช่ว่าใช่ว่า คุณหนูจะไปไหน พอพอ งานออกได้ไอ้จริง
มันก็ว่าที่นี่เลย
เอา
เอา
ใบ ใบสีแตก
แต่อี ไปที่หนังอะไร
ผมว่าจะมีอยู่นี่แหละ ขายบาทละ
ไป ออกนอก
นะครับเดี๋ยวเทียบสั่งลุย
ออก ออก
ปล่อยถิ่มเลยปล่อยถิ่มเลย
โอ้นี่แหละ ดึงออกมาโม่เอาสายพันดึงออกเออ
ไม่แตกหรอกแตกก็ใบสีอะไรสีเป็นยังไง
ไป ไป
แต่ถ้ามันมาไม่ขายบาท
เก็บวางวางติดเก็บวางมา
บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับ มาดูรถพี่เบิร์ดครับ
เพื่อนเราเจ็ด
ของเบอร์เจ็ด
บายสีแตกแตกตรงไหนบุโอ้นั่นน่ะ
แตกแตกแตก
ใช่แปด ใช่แปดมันเป็นยังมันมันต้องถามดูแล้วมันเที่ยวเร็วกว่ากัน
มาทางเบียร์ออกมา
เดี๋ยวพวกประหยัดน้ำมันดี
ต้องถามแล้วมันจะใส่แปดใส่แปด ใส่แตกไม่
มี
อุ้ยมันเป็นยังไง เขียนมาเองโอ้ขาวอ่อนเลย
แล้วมันก็แตกสิว่ะ
แต่ที่เรา
โอ้ได้ใหญ่
ไม่ได้กินตั้งแต่เข้าแบบนี้นะ
เอ้ยเบิ่งไฟเฟี้ยงอยู่ยังไง
มันบ่มันบ่แห้งเลยเลยแปด
มันดังบ่
แม่น
แปดมันก็สิประหยัดน้ำมันขึ้นมาอีกไหม
มันดังเนาะจุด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  ดีต้นมาไปหอดดอกจอก แตกแต่นี่มันบ่ได้
เอาไปกินข้าวกันไป
จะบอกคือแต่ไม่ได้ แทงลูกลูกกันอีกละ
ให้สัมภาษณ์ได้ป่ะเนี่ย
เกมครับเกมเกมแล้วเกมแล้ว
<laughs>
ว่าใช้ร่างของกันเหรอ
ใส่ใส่แตกอ่ะผู้บ้านใส่ถอดแล้วผู้บ้านเข้าไม่ถูกนะก็ใส่ได้
โอ้บายสีแตกครับ นี่ครับบายสี รถพี่เบิร์ดครับ ครับ โอ้ นี่ครับช่างเบียร์ครับ มาทำงานครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน อาทิตย์หนึ่งครับ ได้เมียใหม่พะนะพะนะ อืม
อะไรแม่แต่ว่าแบบว่าทางเหนือเขาอยากไปเร็วๆไปไม่ได้ไหม เขาอยากเล่นไปเร็วๆเรื่องของไม่ได้มันต้องข้ามไปไหม
ที่เรามันจะเบือนเกินไปวะ ใส่เปี้ยงแตกเนี่ยสมดุลกับมัน
บรรยากาศยามเที่ยงๆครับ
นี่สร้างไงสร้างไงหลังรถสร้างไงหลังรถมาพ่อ
ต้อง
ไปงานไปบ้าน
ผมว่ามาขายสองสามพัน
แล้วยังหรอพี่ แล้วเฮ็ดยัง
แต่ก็มันขาย
โอ้ย โย่แห้งไม่ให้คนเครื่องล้าง เป็นเครื่องร้อน
เอ๊ะเศษปูนใกล้ๆแค่ได้หาเดียวหรอกไอ้จะเทใส่จะมาที่น้ำไฟก็ได้ไว้จะวันเกินตีนเนาะ บอกก็บอกไปแล้วเนี่ยอ๋อ
เอา กะที่ต้องหาน้องอีกไปน้องวางในแบบนี้
งานที่กลาง
ที่ต้องโทรหาน้องว่าน้องที่ใส่ ตัว
โอ้เนี่ยผมบอกว่าไหนรอบแรก
แต่ที่บ้านที่บ้านที่ดีรอบเนี่ย
อืม ไปใส่คือบ่หมุมกันเนาะเนาะ
เอาอีกอย่าง
อืมไปใส่กูมาพอแตะมึงไป
ครับผมเวลาเกิดมาประสบการณ์มาหลาย ชี้สิประสบการณ์มาหลายดอกนี่ชี้สิ
เสี่ยมอสจะพารีวิว
พามารีวิวครับพามารีวิวครับ ครับ รีวิวครับนี่กับของกูนะครับได้ครับ นี่กับของกูครับ นั่นกับตัวแจ้นะครับตั้งไหนครับนั่นกับตัวแจ้
อายมานี่ละ
ครับรีวิวครับรีวิวครับ นี่นะครับผลงานจากที่ว่า ขับรถประมาทครับผม แต่ครับ ยังไทยแต่ครับ
บายสี
เลี้ยงหนาซ้ำนะครับเนี่ยเลี้ยงหนา
อืม
โอ้
คนละคนละคนละเฟี้ยงมาที่เขากวางกันน้ำทง
คนละเฟี้ยงครับคนละเฟี้ยง คนละเฟี้ยงไอ้ง้อไอ้เว้ยครับ อันนี้ วัฒนพานนะครับเด้อเสียวัฒนพานเนี่ยครับแบบนี้วัฒนพาน แบบนี้ บ่พานบ่พาน
เอาหัน
ต้องศึกษาอีกโดนจะรอบนี่เสียเบิดเนี่ย ประสบการณ์วัฒนพานได้ประสบการณ์นี่เสียเบิดเนี่ย ฝากมาถึงนะ อันนี้ก็สร้างครับ สร้างไงประจำอู้ครับ ครับผม
ตายไหน
หัวเหลี่ยมไปแล้วครับก็นี่แหละ สร้างไงครับกะ สามมือดีหามือใครครับ สร้างไงก็ได้เอาได้ย้ายแล้วมาได้หรอกครับ ไม่ได้ขึ้นต้อเดี๋ยวขึ้นต้อมาได้ดอก อันนี้ก็ รถไถครับสามหก สงสัยขาดปะ
นี่ยังห่าง
อย่างเดียวนี่
อ๋อปีชิปปีชิป
อ่า ฝากกดหัวจิงไข่นะครับ <laughs> แล้วก็กดกดบักกงโลงกงโลงเลยบักกิ้งลิงอะไรบ้านผมบ้านผมเกิดบักกงโลง <laughs> ก็ได้รับคลิปใหม่ๆนะครับเด้อครับผมสวัสดีครับผม